พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ อ๋อ สร้อยคอของฉันหายไปแล้ว สร้อยคอทิพฟ้าเส้นนั้นเป็นรุ่น limited ของฤดูกาลนี้ มีมูลค่ามากกว่า 50,000 เธอไม่ได้ทำหล่นที่ไหนใช่ไหม ฉันไม่รู้เลย ดูเหมือนว่าฟูเซลชุนกับโก้เฟยจะวางแผนการแสดงอันชั่วร้ายนี้ไว้ล่วงหน้า ก็ดีเล่นแบบนี้จะได้ไม่ต้องกลัวว่าทำร้ายคนผิดไป มาเริ่มการแสดงกันเลย อย่าร้องไห้สิ คุณเห็นสร้อยคอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร ฉันเห็นมันอยู่ในกระเป๋าของฉัน ก่อนที่ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ฉันไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วย ฉันก็เลยฝากเจียนตันให้ช่วยดูแล อาจจะมีใครบางคนขโมยไปหรือเปล่านะ เจียนตัน พวกเราต้องตรวจสอบกระเป๋าของเธอ เธออยากขัดข้องอะไรไหม อีกอย่างเธอใส่เสื้อผ้าข้างถนนไร้รสนิยม ราคาก็ถูก ตัวละไม่กี่ร้อย ดังนั้นเธอน่าสงสัยที่สุด ฉัน คนในวงการบันเทิงชอบวางท่าโอ้อวดและกดคนที่ต่ำกว่า ตอนที่เจียนตันยังไม่มีชื่อเสียง เธอจึงต้องกลายเป็นผู้ถูกกระทำ เจียนตัน ถ้าเธอเอาสร้อยของเจียวสุนไป ก็มาคืนตอนนี้เธอก่อนที่เรื่องราวจะใหญ่โต ไม่อย่างนั้นผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะเกินกว่าที่เธอรับได้ เจียนตัน ถ้าเธอนำสร้อยคอที่พ่อฉันมอบให้มาคืน ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอ ผู้หญิงคนนั้นขโมยสร้อยคอของฟูเสี่ยวฉุนหรอ ขโมยกันกลางวันแสกๆนี่นะ ฉันไม่ได้ ราคาตั้งหลายหมื่นเชียวหรอ ถ้าเราฟ้องตำรวจ เธอต้องติดคุกแน่ ดูสิ เธอจะกลัวคนมาค้นกระเป๋า มันยิ่งทำให้น่าสงสัยว่าเธอเป็นคนขโมยมัน ผู้บริสุทธิ์ยังไม่กลัวข้อกล่าวหาใดๆ รีบค้นเลย คุณนาหริน ไม่ต้องกังวล เอากระเป๋าให้เธอไป ถ้างั้นฉันจะช่วยค้นแทนเซียวฉุน อะไรกัน ฉันใส่มันไว้แล้วแท้ๆ เธอบอกว่าสร้อยคอของเซียวฉุนมาจากแบรนด์ไหนนะ สร้อยคอเพชรสีน้ำเงินเส้นนั้นไม่ใช่ของทิฟฟานี่ แต่มันเป็นสร้อยคอรุ่นล่าสุดของชันอันมิส มูลค่าของมันมากกว่า8 ล้าน เป็นไปได้ว่าคุณนาหริน เจียนตันสร้อยคอของเธอเป็นของปลอม ผู้หญิงธรรมดาอย่างเธอจะมีปัญญาซื้อสร้อยคอแพงๆได้ยังไง แถมเป็นรุ่นล่าสุดด้วย แม้แต่เศรษฐียังหาซื้อมันไม่ได้ ให้ฉันดูหน่อย เชียนยี่จือ หัวหน้าบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น ว้าว เธอคือเชียนยี่จือ บรรณาธิการนิตยสารเครื่องประดับที่มีชื่อเสียง เผยแพร่มากที่สุดของเอ็กซัม เจียนยี่จือ ยังเป็นนักประเมินเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงในวงการ ทำไมเราไม่ขอให้เธอประเมินสร้อยคอเส้นนั้นล่ะ มันเป็นของแท้ เป็นไปได้อย่างไง เธอกำลังสงสัยในความเป็นมืออาชีพของคุณเชียนใช่ไหม ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น เพียงแค่ เริ่มต้น เธอหาว่าเจียนตันขโมยสร้อยคอ แต่เมื่อแผนการโกหกของเธอล้มเหลว เธอจึงรีบเปลี่ยนประเด็นมาเป็นการกล่าวหาว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นของปลอม จากนั้นก็ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเจียนตันเป็นผู้หญิงที่หลงกับของฟุ่มเฟือย จึงเลือกใช้ของปลอม ว้าว เธอยอดเยี่ยมมาก เป็นการแสดงที่สมบทบาท น่าตื่นเต้นจริงๆ ชั่วร้ายนัก พยายามใช้อำนาจความมั่งคั่ง และชื่อเสียง เพื่อกีดกันผู้อื่น เรากับตัวเองสูงส่ง ฉันคิดว่าคงจะดี ถ้าเราแจ้งทางตำรวจ พวกเธอกล่าวหาและใส่ร้ายเจียนตัน สมควรถูกลงโทษจำคุก ส่วนฟูเชียวฉุน เธอเป็นดาราเด็กที่ฉันเคยชอบ แต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ที่ดีของเธอถูกทำลายลงหมดแล้ว ทำไมคนแบบนี้ถึงกลายเป็นดาราดังได้ ทุกคนจะถูกส่งไปตัดนิสัยในคุกผ่านการใช้แรงงาน เพื่อทำให้การเป็นพันธมิตรของสองนักแสดงหญิงมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ฉันจึงร่วมมือกับกัวเฟยเพื่อจัดการสั่งสอนเจียนตัน แต่ ขอโทษนะพี่เจียนตัน ฉันไม่ควรสงสัยเธอเลย อย่าได้เข้าใจผิดนะ พวกเราไม่ได้มีแค้นจริงๆ ทำไมฉันต้องมุ่งร้ายต่อเธอด้วย พี่โก้เฟยพูดกับฉันมาเสมอว่าเธอมาจากครอบครัวธรรมดา แต่ความทะเยอทะยานสูง และอยากแสวงหาความสำเร็จโดยเร็ว ดังนั้นฉันจึงเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่บูชาเงินและหลงใหลในวัตถุนิยม เซียวฉุน เธอจะมากล่าวหาว่าฉันทุกอย่างได้ยังไง พวกเราร่วมมือกันต่างหาก พี่เฟยทุกคนต่างก็รู้ว่าคุณไม่ชอบพี่เจียนตันเพราะคอยกีดกันเธอออกจากทีมงาน ถ้าวันนี้คุณไม่ให้คำใบ้ฉัน ฉันก็คงเข้าใจผิดคิดว่าพี่เจียนตันเอาสร้อยคอไป ฟูเซียวฉุนนางหน้าด้าน เธอเองที่วางแผนทั้งหมดนี้เพราะอิจฉาเจียนตันที่ได้คะแนนโหวตมากกว่าเธอตอนเลือกดาวโรงเรียนน่ะสิ นี่คุณเป็นรุ่นพี่ฉันนะฉันอุตส่าห์ให้ความเคารพนับถือคุณถ้าคุณยังขืนทำตัวแบบนี้ต่อไปคุณอาจจะไม่รักษาบทนักแสดงสมทบที่ซือเฟิงเจียแย่งมาให้คุณรีบขอโทษเจียนตันเร็วเข้า หุบปากซะ คนสวยอยากออกไปดื่มด้วยกันกับฉันไหม คุณนายหลินขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะคะนี่คือสร้อยคอของคุณ เรียกฉันว่าหัวอี้ก็พอค่ะคุณรู้ได้อย่างไรคะว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นของฉัน สร้อยเพชรนี้มีมูลค่ามากกว่า8 ล้านและเป็นของล้ำค่ามากแต่สำหรับคุณคงเป็นเรื่องง่ายที่จะได้มาและ ยังมีชื่อของคุณสลักอยู่บนสร้อยคออีกด้วย คิดไม่ถึงว่าคุณชาวหลินก็มีความโรแมนติกเหมือนกันมองไม่ออกเลยจริงๆ คุณเจียนฉันติดตามผลงานและเป็นแฟนคลับของคุณพวกเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ได้แน่นอนค่ะเป็นเกียรติสำหรับฉันอย่างยิ่ง นักแสดงหญิงอนาคตไกลฉันได้เธอมาแล้ว คุณชาหลินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะพรุ่งนี้ชื่อเสียงของเจ้าอันตงจะต้องหายไปค่ะ ดูเหมือนฉันน่ะจะประเมินเขาสูงเกินไปเอกสารสืบสวนเหล่านี้ก็ไร้ค่าแล้วสิ ที่รัก ฉันกลับมาแล้ว เธอพยายามจะฆาตกรรมสามีตัวเองหรือไงฉันคิดว่าคุณน่ะกำลังสูบบุหรี่อยู่ใครจะไปคิดว่าคุณกำลังเผาบางอย่าง ฉันบอกว่าเธออย่าถอดผ้าคลุมออกแต่เธอก็ยังถอดกล้าขัดคำสั่งฉันหรออยากลองดีใช่ไหม ว้ายคุณจะทำอะไรน่ะ ปีศาจกำลังขย่ำเหยื่อฉันควรจะมองไหม โอ้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไฟดับลง มืดจัง ยินดีต้อนรับทุกคนในค่ำคืนนี้ คืนนี้ขอเชิญพวกเรามาร่วมอวยพรให้กับเพื่อนสนิทของผม ฉีโม่ถาง ราชาเพลงป๊อปเสินเทียนหยุน สุขสันต์วันเกิด